เด้อ เขียบเพชรปากช่อง เห็นบ่ นี่หน่วยหนึ่ง นี่หมู่หนึ่ง มีเทิงมดแดง พุ้นหมู่หนึ่ง เพชรปากช่องพะนะ นี่ต้นมัน นี่เด้ผักบุ้ง เห็นบ่ ว่าอยากกินผัดผักบุ้งพุ้นน่ะ เต็มอยู่พุ้น แต่แนวเดียวพุ้น นี่บักฝรั่งกิมจูเด้อนี่เด้อ เห็นบ่นี่ ดกอยู่ปีนี้ นี่บักดกอยู่ ลม ฝนบ่ตกมื้อนี้ ลม นี่ ดกคักอยู่นี่ นี่ หลายอยู่พุ้น หน่วยน้อยมันเต็มอยู่พุ้น พุ้นดอกมัน ฝรั่งกิมจู นี่ต้นนี่ก็เป็นหน่วยหลายอยู่พุ้น ดกกากซาก มันเทิงหน่วยเทิงดอก นี่ เต็มอยู่ หน่วยหนึ่ง สองหน่วยหนึ่ง ดกคัก นี่ต้นหนึ่งก็ดก เห็นบ่ ดกกากซาก ลมพัดนี่เห็นบ่ ถ่ายบ่ได้ดีหรอก ดกกากซาก หน่วยมัน บ่ทันได้แก่ นี่ต้นหนึ่ง ดกคักขึ้นปีนี้ นี่ ดอกมันก็หลาย